ไทยพวนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวมีถิ่นฐานเดิมอยู่ในแคว้นเชียงขวางของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีอาณาเขตติดต่อกับเวียดนาม กลุ่มชนชาวพวนถูกกวดตอนเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อราวสองร้อยกว่าปีมาแล้ว แต่ครั้งสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรีจนถึงการศึกสงครามระหว่างสยามกับเวียงจันทน์ ระยะแรกชาวไทยพวนเมื่ออพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย สิอยู่บริเวณภาคกลางบ่ว่าสิเป็นจังหวัดสระบุรี ลพบุรี ปราจีน สุพรรณบุรี และก็อยู่บริเวณภาคเหนือแถบอุตรดิตถ์ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ สุโขทัย พิจิตร ส่วนภาคอีสานในแถบจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย และก็อุดร ชุมชนไทยพวนได้บอกเล่าประเพณีและภาษาพวนอันเป็นเอกลักษณ์ได้แก่งานแห่ช้างบวชนาคและกำเกียงกำฝ่าที่สะท้อนวิถี ความเชื่อของคนไทยพวน ชาวไทยพวนมีนิสัยหักความสงบ โอบอ้อมอารี เป็นชาวพุทธที่ยึดมั่นในศาสนา มักอิสระมีความขยันขันแข็งในการประกอบวิชาชีพผูกพันในระบบเครือญาติเผ่าพันธุ์เคารพผู้อาวุโส เป็นชาติพันธุ์ที่มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมและก็มีเอกลักษณ์ของตนเองมาโดน บ่ว่าสิเป็นคำสอนนิทานวรรณคดีความเชื่อ ประเพณีพิธีกรรมศิลปกรรมและก็ภูมิปัญญาต่างๆ จึงถือได้ว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีทุนสังคมที่ควรแก่การฟื้นฟูอนุรักษ์ โดยเฉพาะไทยพวนมีเอกลักษณ์และก็โตตน คือมีภาษาเป็นของตนเอง มีบทบาทที่สำคัญและมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมของมนุษย์ทั้งในด้านจิตวิทยา สังคมวิทยา และมนุษยวิทยา วัฒนธรรมตลอดจนความเจริญในด้านต่างๆของชนชาติแต่ละกลุ่มที่ สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันได้ก็ด้วยการอาศัยภาษาเป็นเครื่องมือถ่ายทอดและการอนุรักษ์ไว้ ภาษาของชนทุกชาติรวมทั้งภาษาถิ่นไทย ก็ย่อมมีบทบาทสำคัญคือกันทั้งสิ้น ภาษาพวนเป็นภาษาหนึ่งในเจ็ดกลุ่มใหญ่ของภาษาไทยดั้งเดิม สืบทอดมาจากยูนานเชียงแสนราวพันกว่าปีมาแล้ว ชาวไทยพวนกลุ่มหนึ่งในจังหวัดสระบุรีที่อพยพมาจากเชียงขวางตอนเหนือของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าสู่แผ่นดินไทยมาโดนกว่าสองศตวรรษ แล้วได้กระจายกันอยู่ตามภาคต่างๆของประเทศไทย ในปัจจุบันพบพอว่าไทยพวนมีองค์ความรู้ทางศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะมรดกภูมิปัญญาอีสาน ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเพียงข้อมูลทางวิชาการในเชิงลึก ประชาชนทั่วไปบ่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ ข้อมูลบางอย่างได้สูญหายไปเป็นจำนวนมากแล้ว องค์ความรู้ที่เว้ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมดั้งเดิมที่มีการถ่ายทอดสืบต่อและอนุรักษ์ให้คงอยู่ จากบรรพบุรุษในรูปแบบที่ปรับเปลี่ยนไปแต่ก็ยังถือว่าเป็นการอนุรักษ์ให้อยู่จนกระทั่งปัจจุบัน ชาวไทยพวนที่อพยพมาจากเชียงขวางประเทศลาว เข้ามาอยู่ในภาคอีสานและก็มีถิ่นฐานอยู่ที่บ้านบุโฮมบ้านกลางอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย บ้านโพตากอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายและก็บ้านทอนอำเภอบ้านผือบ้านเชียงอำเภอหนองหาน ก็ถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวที่มีความสำนึกในเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมของตนเองสูง ทั้งสำนึกในความเป็นไทยพวนสำนึกในประวัติศาสตร์ชนชาติ ตลอดจนสำนึกในภาษาพวน วิถีชีวิตสังคมวัฒนธรรมประเพณีของไทยพวนมีหีตคองคือกันกับชนชาติพันธุ์ไทยลาวอื่นๆ แต่มีข้อปฏิบัติแล้วกะความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป สังคมไทยพวนเป็นสังคมที่นับถือผีมีพิธีกรรมความเชื่อที่ยังคงปฏิบัติสืบทอดกันต่อมาเรื่อยๆแม้ปัจจุบันไทยพวนเหล่านี้สินับถือพระพุทธศาสนาแล้ว แต่ก็ยังมีการนับถือผีคู่ไปกับการนับถือพระ เมืองพวนมีคำบอกเล่าและกะคำบันทึกไว้ว่า พวนเป็นคำเอิ่นกลุ่มชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในแคว้นเชียงขวางบริเวณที่ราบสูงตามที่ย้วนเอิ่นแคว้นเชียงขวางอยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีอาณาเขตติดกับย้วนหรือว่าเวียดนาม พวนเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ลาว ที่ได้ชื่อว่าพวนเพราะว่าเชียงขวางมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านพื้นที่ ที่มีชื่อว่าแม่น้ำพวน และก็ชาวพวนกะนิยมตั้งถิ่นฐานสร้างที่ทำกินบริเวณลุ่มแม่น้ำโดยการมีอาชีพเฮ็ดเกษตรกรรมก็คือเฮ็ดไร่ไถนานี่แหละครับเช่นเดียวกับกลุ่มไทยลาวอื่นๆตามตำนานเมืองพวนได้เว้าได้กล่าวว่าพระคำเกิดเจ้าเมืองคำเกิดคำมวลซึ่งเป็นดินแดนของขุนหลกกลมให้เมืองน้องเจ้าเมืองพวนเพื่อเป็นค่าปรับไหม อาณาเขตของพวนจังกวงใหญ่ขยายมาจดเวียงจันทน์ทางตอนใต้ ชาวพวนกับผู้ไทยจึงได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันตั้งแต่นั้นมา เพราะเมืองคำเกิดคำมวลและมหาชัย เป็นเมืองของพวกผู้ไทย เกิดการประสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมภาษากะคล้ายคลึงกันสิแตกต่างกันแต่เพียงสำเนียงเล็กน้อย นอกจากนั้นการศึกษากำเนิดเมืองพวนจากพื้นขุนบรมราชาธิราชซึ่งเป็นพงศาวดารลาวเล่มแรกที่ได้กล่าวถึงการกำเนิดเมืองพวน เจ้าเมืองเป็นเชื้อสายของขุนบรมราชาธิราชผู้ครองเมืองแถง สาระสำคัญของพื้นขุนบรมราชาธิราชได้เว้าได้กล่าวถึงขุนบรมกำเนิดโอรสทั้งเจ็ด คือขุนล่อผู้สร้างเมืองชวาหรือหลวงพระบาง ผาลานผู้สร้างเมืองหอแตหรือสิบสองปันนา จุสงผู้สร้างเมืองปะกันหรือเมืองแก้ว คำผงผู้สร้างเมืองลานนา หลกอินผู้สร้างเมืองละโวหรืออโยธยา หลกกลมผู้สร้างเมืองหงสาหรือม่อน เจ็ดเจืองผู้สร้างเมืองพ่วนหรือเชียงขวง เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเมืองไทยกับเมืองพวนนั้นเกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์เป็นสายสัมพันธ์ระหว่างสามเมือง คือหลวงพระบางพวนและไทย หรือเวียงจันทน์พวนและไทย โดยหลวงพระบางและเวียงจันทน์เมื่อสวามิภักดิ์ต่อไทยในฐานะหัวเมืองประเทศลาส่งผลให้พวนอยู่ใต้อำนาจการปกครองของกองทัพไทยไปนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์และปราบศึกห่อเหตุให้มีการอพยพครัวพวนมายังฝั่งไทยเมืองพวนแทบเป็นเมืองห่าง ความห่างไกลระหว่างเมืองศูนย์กลางการปกครองคือกรุงเทพกับเมืองพวน เหตุให้ความสัมพันธ์มีปัญหา บ่อาจซอยแก้ไขปัญหาได้ทันการทันเวลา ในสมัยรัชกาลที่ห้าถึงแม้ว่ากองทัพไทยสามารถปราบศึกห่อได้ แต่เมื่อยกทัพกลับจีนห่อกะเวียนกลับมาปล้นสะดมอยู่หลายเทื่อหลายครั้งจนชาวพวนเดือดร้อนต้องอพยพโยกย้ายไปตั้งถิ่นฐานหม่องใหม่ บอกได้ว่าไทยพวนคือกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งซึ่งสืบเชื้อสายมาจากชาวพวนในเมืองพวนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมืองพวนในปัจจุบันตั้งอยู่ที่เขตเชียงขวงทางตะวันออกของหลวงพระบางทิศเหนือของเวียงจันทน์ ติดกับประเทศเวียดนาม ชนกลุ่มนี้ถ้าอยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเอิ่นว่าลาวพวน เมื่ออยู่ในประเทศไทยเอิ่นว่าไทยพวน เมืองพวนคนพวนโบราณสร้างโดยขุนเจือง ซึ่งเป็นโอรสองค์ที่เจ็ดของขุนบรมในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ขุนบรมได้เสวยราชเมืองหนองแสเป็นโอรสองค์ที่สี่ ปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้สร้างเมืองแถงหรือเมืองแถน ใน สิบสอง จุไทยขึ้นเป็นราชธานีแล้วได้ขยายเขตปกครอง ปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ได้ให้โอรสเจ็ดองค์ไปสร้างเมืองต่างๆ ขุนเจ็ดเจืองเป็นผู้สร้างเมืองพวนหรือเชียงขวงขึ้น ด้วยเหตุนี้เมืองพวนคือเมืองในประเทศลาวที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยเมื่อครั้งอดีต แต่เมื่อฝรั่งเศสเปิดศึกอินโดจีนก็เหตุให้ไทยต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงคือประเทศลาวปัจจุบันนี่แหละครับทั้งหมด ชาวลาวพวนกลุ่มหนึ่งได้อพยพเคลื่อนย้ายมาอยู่ในประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่ห้าและก็ก่อนหน้านั้นก็มีชาวพวนมาอยู่ก่อนแล้ว พระมหากษัตริย์ไทยทรงกำหนดพื้นที่ให้ชาวพวนตั้งถิ่นฐานในทั่วประเทศบ่ว่าสิเป็นจังหวัดแพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร เชียงราย ลพบุรี นครนายก สิงห์บุรี ปราจีน สระบุรี ฉะเชิงเทรา หนองคาย อุดร ซึ่งมีชาวไทยพวนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ในขณะที่จังหวัดราชบุรี นครปฐม อ่างทอง จันทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพ มีชาวไทยพวนอาศัยอยู่กระจัดกระจาย ซึ่งมีหลักฐานปรากฏในพงศาวดารว่า ในสมัยบ้านเมืองบ่เรียบร้อย ชาวไทยพวนถูกกวาดต้อนไปไว้ในพื้นที่ตามที่เว้า หลังจากนั้นไทยพวนก็เข้ามาอยู่ในเขตปกครองของประเทศไทย และอาศัยอยู่แถบลุ่มน้ำเลือกพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ได้หักล้างทางพงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงชีพของตนเองมาเรื่อยๆราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ หรือช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เมืองพวนได้ตกเป็นเมืองประเทศสลาดภายใต้การคุ้มครองของอาณาจักรล้านช้างในสมัยพระเจ้าฟ้างุ่ม จากนั้นมาราชอาณาจักรพวนก็มีความสัมพันธ์อันดีงาม กับอาณาจักรล้านช้างของชาวลาวมาโดยตลอด และเมื่อสยามได้แผ่อิทธิพลข้ามฝั่งแม่น้ำโขงเข้าควบคุมราชอาณาจักรล้านช้าง เมืองพวนก็กลายเป็นรัฐกันชนระหว่างราชอาณาจักรสยามกับอาณาจักรไดเวียดของชาวเวียดนามในสมัยหลังรัชกาลเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สยามได้กวดตอนชาวพวนจำนวนมากเข้ามาอยู่ในสยามหลายหัวเมือง ต่อมาราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม เมื่อกองทัพฮ่อที่แยกโตออกมาจากกลุ่มกบฏไทผิงซึ่งถูกทางการจีนปราบปราม ได้เข้ามาโจมตีนครหลวงพระบางและราชอาณาจักรล้านช้าง เมืองพวนเองก็ถูกกองทัพฮ่อโจมตีจนเสียหายไปมากง่ายคือกัน จากสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นครเชียงขวางซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองพวนได้ถูกกำหนดให้อยู่ในเขตแดนของอินโดจีนฝรั่งเศส ภายหลังการประกาศเอกราชของราชอาณาจักรลาว นครเชียงขวางจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศลาว ชาวพวนเป็นกลุ่มชนที่เว้าภาษาตระกูลไทยลาวมีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่เมืองพวนแขวงเชียงขวางประเทศลาว และอาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำพวนไหลผ่านจังเอื่นผู้อาศัยตามบริเวณนี้ว่าลาวพวน ด้วยเหตุนี้สงครามโลกเทื่อที่สองเมืองพวนตลอดแขวงเชียงขวางโดยเฉพาะธงไหหิน คือสมรภูมิของกองกำลังลาวอิสระในการเหตุสงครามปลดปล่อยจากลัทธิอาณานิคมการปกครองในระบอบกษัตริย์ เว้ากันว่าแขวงเชียงขวางเป็นเขตที่ถูกถิ่มระเบิดหนักหน่วงที่สุดถึง สามแสน ตัน ปัจจุบันเมืองพวนและแขวงเชียงขวางมีสถานภาพเป็นเขตปกครองหนึ่งของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยชาวพวนยังคงตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณนี้ร่วมกับชาวเขาเผ่าอื่นๆ